ความช่วยเหลือยังคงต้องการค่ะ เพราะว่าการติดเชื้อดูเหมือนว่ากรุงเทพสถานการณ์แนวโน้มดีขึ้นถูกต้องไหมคะตามการรายงานของศบคแต่ในต่างจังหวัดเราพบข้อมูลว่ามีการติดเชื้อในระดับชุมชนหลายจุดนะคะคุณผู้ชมและยังไม่หยุดด้วยค่ะ อีกพิกัดหนึ่งค่ะ ลองดูพิกัดนี้ที่บ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงานะคะเพราะต้องติดตามจุดนั้นมีรายงานผู้ติดเชื้อในชุมชนกว่า 20 คนแล้วค่ะ และเวลานี้มีกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัวหลายสิบคนนะคะล่าสุดชมภาพนี้คุณไมตรีจงไกลจากเครือข่ายชุมชนจัดการภัยพิบัติพังงา รายงานภาพนี้เข้ามาเล่าถึงสถานการณ์โควิดที่บ้านน้ำเค็มจุดนี้หมู่ 2 ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ ชุมชนเริ่มพบผู้ติดเชื้อตั้งแต่ 5 กันยายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ ดำเนินการรับมือโควิดทันทีนะคะ เริ่มจากแยกกลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำคนสัมผัสเสี่ยงสูงก็แยกออกมาเป็นจุดๆต่างๆ กักตัวในศูนย์กักตัวระดับตำบลค่ะเมื่อแยกเสร็จแล้วก็มีการออกแบบแผนรับมือโควิดเพิ่มเติมจากรอบก่อนด้วย คือที่นี่เขามีต้นทุนเรื่ององค์ความรู้แผนรับมือจัดการภัยพิบัติระดับชุมชนอยู่แล้วนะคะ ล่าสุดมีข้อสรุปร่วมกันค่ะ คุณผู้ชมเขาจะใช้สมุนไพรเป็นตัวกู้ชีพ ช่วยสถานการณ์ของชุมชนนะคะ เรียกว่าใช้สมุนไพรเป็นทางเลือกในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชน เพราะตอนนี้มีหลายคนเป็นกลุ่มเสี่ยงและต้องเฝ้าระวังค่ะชาวบ้านผู้นำชุมชนก็เลยช่วยกันระดมวัตถุดิบ แต่เป็นสมุนไพรสูตร 7 นางฟ้าต้องใช้ 7 ชนิดด้วยกันนะคะ หาได้ในชุมชนค่ะ แล้วก็ขอแรงอาสาสมัครในพื้นที่ช่วยกันต้มตามสูตรที่ มีระบุไว้ในภูมิปัญญาของชุมชนนะคะ กระจายให้คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงตามชุมชนได้ดูแลสุขภาพในช่วงนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ก็ได้มาร่วมกันนะครับ มาช่วยกันในยามวิกฤต ก็มีมะนาวมีกระชาย มีขิง นะครับ แล้วก็มีหอมแดงนะ หอมแดงนี่ก็เป็น หอมเล็กหอมแดงนะครับ ที่ เป็นสูตรของสมุนไพรนะครับ คือใช้หอมแดงเล็กนะครับ แล้วก็มีอีก หลาย ๆ อย่างนะครับ ในส่วนที่ได้เตรียมเอาไว้แล้ว อันนี้เราได้ร่วมมือกัน นะครับ กับในส่วนของพี่น้องชาวบ้านในน้ำเค็ม เราก็จะได้ ร่วมกันแล้วก็ทำการต้ม นะครับ ต้มสมุนไพรอันนี้ที่ศูนย์อปพรบ้านน้ำเค็ม
ได้สูตรจากพี่น้องมาจากสตูลก็มาต้มเพื่อแจกจ่ายให้พี่น้องในชุมชนที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อลดการแพร่เชื้อของหรือการติดเชื้อของคนในชุมชน ที่มียอดพุ่งขึ้นทุกวัน ให้ลดน้อยลง เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่ทำได้ในการช่วยเหลือก็เลยต้องทำ กระบวนการก็คือเรามีส่วนร่วมในการช่วยกันทำแต่เราจะไม่รวมกลุ่มคนเยอะกระจายกันไปตาม สมุนไพรแต่ละที่แล้วเอามารวบรวมกันต้มที่นี่ต้มเสร็จแล้วก็มีการ สื่อสารให้พี่น้องในกลุ่มที่ในพื้นที่เสี่ยงสูง ให้มารับไป รับประทานกันเพื่อลดการติดเชื้อหรือเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิดในชุมชน
โควิดก็ต้องคุมภูมิคุ้มกันก็ต้องเกิดนะคะ ดังนั้นภาพการต้มน้ำสมุนไพรแบบนี้เป็นภูมิปัญญาระดับชุมชนในการสร้างภูมิคุ้มกัน รอบแรกเขาบอกว่าต้มแจกไปแล้ว 180 ลิตรนะคะ ได้รับความสนใจจากคนในพื้นที่เยอะเลยนะคะ ทั้งมารับน้ำสมุนไพรและบางคนปลูกไว้ในบ้าน ก็นำสมุนไพรมามอบให้กับจุดต้มระดับตำบลเลยนะคะ แม้ว่าจะเป็นสมุนไพรที่อาจจะพอช่วยดูแลร่างกายได้บ้าง ไม่ได้ระงับโรคที่เกิดขึ้น แต่คนในชุมชนบอกพร้อมช่วยกันเต็มที่ค่ะ และจุดเด่นที่นี่นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นภาพความร่วมไม้ร่วมมือของคนในตำบล แล้วก็ชาวบ้านที่บ้านน้ำเค็มนะคะ จุดนี้ย้ำอีกทีว่าเขามีประสบการณ์จัดการภัยพิบัติระดับชุมชน น้ำท่วมต่างๆที่เกิดขึ้นเขาสร้างแผนระดับชุมชนกันอยู่แล้ว พอเจอโควิดเข้ามาปะทะชุมชนแบบนี้การรับมือเกิดขึ้นได้เร็วค่ะ